นี่ครับ สายป่าครับ วันนี้ครับ สายป่าครับ นี่ครับ ดูสภาพหมายครับ สายป่าล้วนๆ ครับ สอยมดแดงครับ ไม่ได้ต่อนกครับ นี่ดูครับ เซียนเอิร์ธครับ พรานเอิร์ธครับ พรานมดแดงครับ ดูครับ นี่ครับ หากินสูงครับ ยอดไม้ครับ นี่ หาแหย่ไข่มดแดงครับ ทางเหนือเขาเรียกไข่มดส้ม นี่ครับ นี่ก็เอิร์ธ แล้วก็ โอ้โห เย็น รังนี้ครับ โอ้โห ติดกันแล้วครับ สองรัง นี่ครับ โอ้ ห้อยเขาแย่ไปแล้วก็เอิร์ธ ข้างหลุมกันน่ะ เอิร์ธ เอิร์ธ
เข้าไหมนะ
โอ้ หลุมกันกา อุ้มี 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 ว่าเขาฮู้แล้วเนี่ย เออนะ ต่อย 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 เงียบเฮ้ย โอ้ เขานั่งแล้วดู เออ เสียดายหัง พอก่อน เดี๋ยว เอาเดี๋ยว นี่ ครับ รอยเขาเอาไปก่อนครับไม่ทันเขาครับ สตาร์ทช้าครับ ออกตัวช้าครับ ช้าไปก้าวเดียวครับ
จ่ายไป
นี่ครับ เศร้าครับเศร้าเป็นไม้ <laughs> แย่มดแดงครับ
ต่ำก็เข้าดีหรอปะ
ผมมี หัวขันนังมาละ สายป่าครับคนนี้ เซนแท็กเซนเอิร์ธ เซนหนุ่ม
ดูพอเรามองบนเนี่ย นี่ก็มองโอ้ ก็มองก็มอง
ครั้งใหม่
น่าจะไม่นะ
มันไปอยู่ที่ไหนเนาะ มีเงียบเงียบเงียบ นี่เหลือสักกี้นะก็ นี่ครับ มีอยู่โอ้
มันลองขวางไม่ขาด
ว้า นักไงตัวก้อยนะ ตบมันนะ สวยจังมันก็เสด็จหมดกันดู เหมาะกันนี่ เหมาะกันนี่ มีแน่นอนครับ หลังนี้ครับ พุทธนะพุทธนะ
โอ้
ตักขึ้นบนมันนะ
น้ำปะ
ตักขึ้นบนตักขึ้นบนตักขึ้นบนอย่างเดียวนะ น้ำตกครับโอ้โหมาหามดแดง มาเจอเขื่อนขนาดย่อมครับ นี่ครับ น้ำใสแจ๋วครับเห็นตัวปลาครับ โอ้ นี่ครับ น้ำแรงมากครับ เป็นร่องครับ ยาวไปนู่นนะครับ นี่ครับ น้ำใสสะอาดครับ ปลาเยอะ
กลับมาตามล่าหามดแดงกันต่อนะครับ พี่น้อง
เป็นต้นมะม่วงครับ รังใหญ่ครับรังนี้ โอ้โหเซียนเอิร์ธกำลังสอยใหญ่แล้วครับ แม่เยอะโอ้โหหล่นครับ โอ้โหเอิร์ธหล่นนะ โอ้โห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 รังนี้ โอ้โห รุดดิ มึง นั่นน่ะไปหอยอย่างไร หูดน้ำไม่เนี่ย มาครับมาดูกันครับ น้อย แม่เยอะครับ โอ้โห ดู โอ้โห มีเงียบเหมือนกันนะเงียบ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  ดู แป๊บนึง โอ้ย แป้งแป้งแป้ง ต้องใช้ตัวช่วยครับ
ไปเนี่ยได้มัน เอาแป้งใส่นี่กันหรอมันโป๊กเลย
โอ้ย เข้ากันไปนี่
กำไปแล้วเนี่ยปุ๊บเรากลับไป กำไม่เศร้า
นี่ครับ โอ้โหเต้งทั้งนะครับ ไข่ครับเต็มเต็มครับ รังนี้ครับ อยู่สูงมากครับ โน่นครับ ไหน โน่นครับ
เสี้ยวครับ
เซียนแต๊ก ล่อบนปลายยอดนะครับ หักเสี้ยวป่าครับ ยังเหลืออีกหลายรังนั่นนะ เอาไม่ได้ครับมันอยู่สูงเกิน นี่ครับเก็บภาพสวยๆมาฝากครับ ไข่อย่างนั้นครับ ส้มครับ นี่ครับ ขออูกำเมียงกำเตอะเพราะว่ามันเจ็บแอวครับ อูไห่มันเจ็บแอวครับอูกำเมียงกำเตอะพอดูขอหางนี่ดู ไข่ปลาเลิกปลาเต๋อครับ ไข่เต็งๆใหญ่ๆครับนี่ครับนี่ครับ อร่อยไม่แพ้แมงมันครับ นี่ครับ เซียนเอิร์ธครับนี่ สองคนกับเซียนแต๊กครับ แต่แม่มันกัดยังเจ็บ นี่ครับ เซียนเอิร์ธลองของครับสักยันมาใหม่ครับดูข้อมือนะครับ <laughs> รับรองว่า กันได้สบายสบายไม่เข้าครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อเอิร์ธ
ไปดีซะซิหางเนาะ คุมละโอ๊ตเจ็บอ๋อ
มันกัดเจ็บครับยังเจ็บแล้วครับ เซียนแต๊กกระโดดไปอ๋อเนี่ยครับ
งอมใส่หางกูเนาะ
โอ้โหอย่าบอกใครครับ อยู่ร่มกันนะครับคนก็ร้อนครับ
ร้อนบกหัวกว่าเจ็บนี่
มดก็กัด <laughs> หลังนี้คุ้มครับ เก็บภาพมาฝากครับเซียนแต๊กครับ FC ได้ชมมันครับ นี่ครับ ได้ชมเฉยๆครับ โปรดเม้นมาหน่อยนะครับ ขออย่างเดียวนะ อย่าดราม่านะเขาแล้วครับไม่มีอะไรนะครับ เอาไปทำมาหากินเฉยๆครับ ทำเมนูตอนเย็นนี้ครับ ไข่มดแดงครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ